บา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตน
ความตั้งใจด้วยรอยยิ้ม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
ความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ทุกท่านสามารถร่วม รำนะคะในขบวนได้เลย
วันนี้เป็นวันทอดกฐินสามัคคี วัดป่าอรุณธรรม หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลครับ กำลังแห่กองกฐินรอบศาลาการประเรียน วัดป่าอรุณธรรมนะครับอันนี้เป็นนางรำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นางรำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โปรยเหรียญแล้วนะครับ โปรยทาน โปรยทานแล้วนะครับ
ขบวนกฐินของเรานะคะ สวยงามยิ่งใหญ่มากค่ะ
ทางโน้นก็เป็นนางรำของหมู่บ้านสังคมพัฒนา ที่รำมาจากหมู่บ้านนะครับมาทางประตูเข้าวัดครับก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ รอต่อท้ายแถว แห่กองกฐินนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูทะเบียนรถนะครับ ที่ แห่กองกฐินในวันนี้นะครับเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ รถมาแล้วรถ นางรำเริ่มมาต่อแถวแล้วนะครับ อันนี้เป็นนางรำจากหมู่บ้านสังคมพัฒนานะครับ กำลังเข้ามาแล้วครับ
ขณะนี้นะคะขบวนนางรำก็ได้เคลื่อนเข้ามา
เดี๋
ในบริเวณวัด
ยวให้ดูทะเบียนรถ
ด้วยความสวยงามนะคะขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านนะคะสามารถร่วมรำแห่
โอ้มีทะเบียน มีรถหลายคันเลยคันแรกนะครับนี่
องค์กฐินได้ด้วยกันเลยนะคะเรียนเชิญค่ะสามารถดอกไม้นางรำได้เลยนะคะ
อันนี้คือคันแรกนะครับ 6534 เป็นรถคันแรก
รำเพื่อความเป็นสิริมงคลของเราค่ะเรียนเชิญค่ะ
อันนี้เป็นทะเบียนรถ นี่เป็นทะเบียนรถของเครื่องดนตรีนะครับ อันนี้คือรถคันแรกครับ ที่นำขบวน แห่กองกฐินที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 ครับ 6534 อันนี้นางรำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ จะรำตอนไหนครับนี่ กลุ่มแม่
แล้วก็รำแล้วค่ะ
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุของจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับอ๋อครับสวัสดีครับคุณแม่ครับแม่ก้อย ก๊อกก๊อกนิวครับ <laughs> ครับ ผมถ่ายบ่อยครับกลุ่มนางรำของจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับ ครับ อันนี้รำนอกรอบนะครับ อันนี้รำอย่างไม่เป็นทางการ อันนี้ซ้อมนะครับ